สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องป้องปาย มาพ้อกับบ่าวเหินอีกเช่นเคย พาพี่พาน้องมากินอาหารสิงโตพี่น้องนี่ อาหารสิงโตมาฮอดบ้านฮอดช่อง เดินทางกันโดยปลอดภัย ฮอดบ้านแล้วพี่น้องเอ้ย เลยจัดอาหารสิงโตเลยนี่ เดี๋ยวสิให้แต่แม่เฒ่าใส่ขี้กะละมังเกี่ยวข้าวหลาย
ลองบ่
ซิมพี่น้อง นี่ซิม ก้อย ตัวก้อยก็สิมีพี่น้อง ตัวนี้ฟักก้อย ผู้กินสุกกินดิบ อันนี้บ่าวเหินซิมแจ่วซื่อ มันบ่อยากขมปานใดดอก มื้ออื่นเช้าก็สิได้เมือแล้วพี่น้อง ว่าคร้านขับรถขนาดนั้น <laughs> สาวหวานลาวนอนกวนถาดๆ มานำทาง แซ่บมากพี่ดอก ขาดบีนิดนึงพี่น้องเอ้ย น้าบ่าวลาวไปซื้ออยู่ ขอโทษขออภัยผู้ใดบ่กินดิบเด้อพี่น้องเอ้ย
ก็เป็นอย่างนี้
มันโพน